สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปได้ประกาศการคว่ำบาตรต่อรัสเซียอีกครั้งหนึ่งครับ โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครนเดินทางไปยังบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม เพื่อร่วมประชุมกับสภายุโรปที่มีการจัดขึ้นในบรัสเซลส์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ครับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครน ได้เดินทางไปยังเบลเยียม ก่อนที่การประชุมสภายุโรปจะเริ่มต้นขึ้น เซเลนสกี้ได้บอกว่าได้พบกับอันโตนิโอ คอสตา เราจะต้องไม่ปกป้องตัวเราเองเท่านั้น แต่ว่าปกป้องประเทศสมาชิกยุโรปทั้งหมด และสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการกดดันต่อปูตินให้ปูตินยุติสงครามนี้ มีการพูดถึงการสนับสนุนด้านการป้องกันโปรแกรมเซฟ รวมทั้งเส้นทางของยูเครนในการเข้าสู่เป็นสมาชิกสหภาพยุโรป และขั้นตอนที่จำเป็นสำหรับการเปิดการเจรจาแบบกลุ่ม และนอกจากนี้เซเลนสกี้ยังได้พบกับไฟล่า นายกรัฐมนตรีของเช็ก เซเลนสกี้ได้บอกถึงการที่กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีสถานีพลังงานของยูเครน เช็กเกียจะมีการช่วยเหลือยูเครนในการฟื้นคืนระบบพลังงานในยูเครน ได้มีการพูดคุยกันถึงแนวทางในการเข้าร่วมโครงการริเริ่มในด้านการป้องกันน่านฟ้าของยูเครน ในมุมมองของยูเครน การคว่ำบาตรและแช่แข็งสินทรัพย์ของรัสเซีย เป็นสิ่งสำคัญในการสนับสนุนยูเครน และปกป้องยูเครน และป้องกันยูเครน เซเลนสกี้ยังได้พบกับประธานาธิบดีของฝรั่งเศส เอ็มมานูเอล มาครอง ฝรั่งเศสร่วมแสดงจุดยืนเดียวกันกับยูเครน ก่อนที่การประชุมพันธมิตรแห่งความสมัครใจจะเกิดขึ้น เซเลนสกี้ได้บอกว่านี่เป็นเวลาที่มีโอกาสที่แท้จริงสำหรับการยุติสงครามและหยุดรัสเซีย เพื่อให้สิ่งนี้บรรลุผลเราจะต้องดำเนินการเพิ่มการกดดันต่อไปต่อรัสเซีย เพิ่มการสนับสนุนยูเครน รวมทั้งการรับประกันความปลอดภัยที่เสร็จสิ้น มีการพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียโจมตียูเครน รวมทั้งมีการพูดถึงการเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบป้องกันภัยทางอากาศและด้านพลังงาน และมีการพูดถึงความร่วมมือในด้านการป้องกันประเทศ รวมทั้งการมองหาวิธีการที่แข็งแกร่งที่จะทำให้ยูเครนแข็งแกร่งขึ้น และนอกจากนี้โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครนยังได้มีการพบกับนายกรัฐมนตรีของโปแลนด์โดนัลด์ ทัสก์ มีการพิจารณาร่วมกันสำหรับการร่วมโครงการการป้องกันประเทศ เซเลนสกี้ได้เล่าให้ฟังถึงการที่รัสเซียโจมตีทางอากาศเข้าใส่สถานีด้านพลังงานของยูเครน และยูเครนมีความต้องการการป้องกันน่านฟ้ามากขึ้น เซเลนสกี้ได้บอกว่าความปลอดภัยเหนือน่านฟ้าของประเทศสมาชิกยุโรปทั้งหมดก็ต้องพึ่งพิงในสิ่งนี้ นั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศ นอกจากนี้ยังได้มีการพูดคุยกันถึงประเด็นในเรื่องการสนับสนุนทางด้านการทหารให้กับยูเครน ประเทศยูเครนมีความสนใจบริษัทของชาวโปแลนด์ ที่อยากจะให้โปแลนด์นั้นมาลงทุนในด้านอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศในยูเครน ในการพบปะพูดคุยกันนั้นก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนเดนิส ชไมฮอล รวมทั้งอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนรุสเต็ม อุเมรอฟ ร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย และนอกจากนี้เซเลนสกี้ยังได้พบกับเฟดริช เมอร์ส นายกรัฐมนตรีของเยอรมนี มีการพูดคุยกันถึงการเสริมความมั่นคงสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน เซเลนสกี้ได้บอกเล่าเหตุการณ์ที่รัสเซียโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนให้กับเมอร์สฟัง และมีการพูดคุยกันถึงการสนับสนุนด้านพลังงานให้กับประชาชนชาวยูเครน และมีการพูดคุยกันถึงอยากให้เยอรมันได้มีการเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครน ยูเครนมีความซาบซึ้งใจต่อเยอรมนีในการที่เยอรมนีได้เริ่มต้นในการดำเนินการปกป้องชีวิตชาวยูเครน และนอกจากนี้ยังได้มีการพูดคุยกันถึงแนวทางที่จะนำสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งเอาไว้มาสนับสนุนในด้านการป้องกันยูเครน และที่บรัสเซลส์นั่นเองครับ โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครนยังได้พบกับนายกรัฐมนตรีของฟินแลนด์ เพตรี ออโป เซเลนสกี้ได้กล่าวขอบคุณเพตรี ออโป สำหรับการสนับสนุนทางด้านการทหารซึ่งก็เป็นแพ็กเกจครั้งที่ สามสิบ ให้กับยูเครน มูลค่า ห้าสิบสอง ล้านยูโร และฟินแลนด์ได้เข้าร่วมโครงการริเริ่มสำหรับการซื้อให้มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร ยูเครนและฟินแลนด์ได้มีการพูดคุยกันถึงแนวทางการใช้มิสไซล์ระยะไกลรวมทั้งโดรน รวมทั้งกระสุนปืนใหญ่ และเซเลนสกี้ก็ได้บอกถึงเหตุการณ์ที่รัสเซียโจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครน และได้มีการพูดคุยกันถึงแนวทางสำหรับการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครน การสนับสนุนด้านพลังงานต่อยูเครนรวมทั้งมีการพูดคุยกันถึงเรื่องหลุมหลบภัย การพบปะพูดคุยกันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการประชุมพันธมิตรแห่งความสมัครใจ ในวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มีรายงานอย่างเป็นทางการครับว่าสหรัฐอเมริกาได้ดำเนินการประกาศการคว่ำบาตรต่อรัสเซียอย่างเป็นทางการ และสหภาพยุโรปก็ได้ประกาศคว่ำบาตรต่อรัสเซียอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นแพ็กเกจการคว่ำบาตรครั้งที่ สิบเก้า ของสหภาพยุโรปที่มีต่อรัสเซีย สำหรับสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการคว่ำบาตรในด้านพลังงานของรัสเซียครับ ซึ่งก็จะเป็นการคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ในรัสเซีย หลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศคว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซียแล้ว ก็ส่งผลให้หุ้นของบริษัทน้ำมันรัสเซียครับ ก็ร่วงลงหลายจุด เช่นของบริษัทลุกอย หุ้นตก สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนของบริษัทโรสเนฟนั้น หุ้นตก สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เซเลนสกี้ได้กล่าวขอบคุณสำหรับสหรัฐอเมริกาที่ได้ประกาศคว่ำบาตร ต่อบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซีย เซเลนสกี้ยังได้กล่าวขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา และทีมชาวอเมริกันทั้งหมดที่ได้ตัดสินใจเลือกเป้าหมายที่ดี การที่สหรัฐอเมริกาได้คว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซียนั้น สิ่งนี้ก็จะมีผลกระทบต่อประเทศอื่นๆครับ ถ้าสหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตรด้านพลังงาน ต่อบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซีย ก็จะส่งผลให้ประเทศใดๆที่ซื้อน้ำมันจากบริษัทเหล่านี้ของรัสเซียก็จะได้รับผลกระทบด้วยครับ สำหรับสหภาพยุโรปนั้นก็ได้มีการประกาศแพ็กเกจการคว่ำบาตรต่อรัสเซียเป็นแพ็กเกจ ที่ สิบเก้า ครับ การคว่ำบาตรของยุโรปที่มีต่อรัสเซียนั้นก็จะเป็นการคว่ำบาตรด้านเงินคริปโตและการคว่ำบาตรด้านแก๊สของรัสเซีย ยุโรปประกาศห้ามไม่ให้มีการโอนเงินที่เรียกว่าเงินสกุลคริปโต ไม่ให้มีการโอนระหว่างรัสเซียและสหภาพยุโรป ไม่จะมาในแพลตฟอร์มไหนมาในรูปของบริษัทใดในตระกูลเงินคริปโตไม่สามารถโอนกับประเทศสมาชิกยุโรปได้ และมีการสั่งห้ามการโอนเงินระหว่างธนาคารกลาง เรื่องนี้ก็จะมีผลกระทบต่อธนาคารที่อยู่ในคาซัคสถานและเบลารุสด้วย ซึ่งธนาคารกลางของคาซัคสถานและธนาคารกลางของเบลารุสนั้นได้มีการโอนเงินสกุลคริปโตให้กับสหพันธรัฐรัสเซีย ส่วนการแบนหรือว่าการสั่งห้ามที่สำคัญในแพ็กเกจการคว่ำบาตรต่อรัสเซียครั้งที่ สิบเก้า นี้ก็คงจะเป็นการแบนในเรื่องการนำเข้าแก๊ส แอล เอ็น จี จากรัสเซีย การคว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซียของสหภาพยุโรปก็จะมีสองระดับครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าในระยะสั้นก็จะเริ่มดำเนินการในช่วงเวลา หก เดือน หลังจากนั้นก็จะเริ่มต้นอีกในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งในตอนนั้นก็จะเป็นการคว่ำบาตรระยะยาว และนอกจากนี้ สี่ บริษัทของชาวจีน ก็จะโดนร่างแหในการคว่ำบาตรนี้ด้วยครับ ตามการรายงานก็ได้บอกว่า สี่ บริษัทชาวจีนนั้นได้ช่วยมอสโกในการหลีกเลี่ยง ไม่ให้การเงินของมอสโกถูกระงับ ดังนั้น สี่ บริษัทที่ช่วยมอสโกก็จะถูกคว่ำบาตรด้วยครับ การคว่ำบาตรนี้ก็จะแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าสหภาพยุโรปได้มองเห็นว่ามีบางบริษัทที่ได้ช่วยให้มอสโกได้รอดพ้นจากการถูกระงับทางด้านการโอนเงิน แต่ว่าในเวลานี้การคว่ำบาตรในครั้งนี้ในแพ็กเกจที่ สิบเก้า นี้ ปัญหานี้ก็จะหมดไป ในเวลานี้สหภาพยุโรปได้ปิดกั้นน้ำมันและแก๊สของรัสเซียรวมทั้งปิดกั้นสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นเงินเงาของรัสเซียด้วยสำหรับการคว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซียนั้นมีรายงานว่ากองเรือเงาที่ขนส่งน้ำมันของรัสเซียก็ถูกคว่ำบาตรด้วยมากกว่า หนึ่งร้อย ลำ นั่นก็เป็นการคว่ำบาตรแพ็กเกจที่ สิบเก้า ที่สหภาพยุโรปได้จัดให้กับรัสเซียครับ และการคว่ำบาตรด้านพลังงานที่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศการคว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซีย สิ่งนี้ก็จะส่งผลกระทบในด้านการสนับสนุนด้านการเงินทางทหารให้กับกองทัพรัสเซียไม่มากก็น้อยครับ แต่ก็ต้องดูกันต่อไปว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อกองทัพรัสเซียนั้นจะออกมาในรูปแบบใด การคว่ำบาตรก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าในเวลานี้ในยูเครนนั้นสิ่งที่ยูเครนยังคงต้องการอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศครับ เนื่องจากว่ากองทัพรัสเซียโจมตีทางอากาศเข้าใส่ยูเครนทุกวัน ดังนั้นสิ่งนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนกำลังเดินหน้าในการที่จะ จัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และมีเพียงพอที่จะใช้ในการปกป้องน่านฟ้าของยูเครนจากการโจมตีโดยรัสเซีย ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ